ฮัลโหล ฮัลโหล ยินดีต้อนรับครับ
ไว้
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Mechabreak นะครับ อืม ดูซิ กดติ๊ก โอเค เอเชียแปซิฟิก ping สามห้า รหัสแดง เรากำลังโดนโจมตี ระบบรักษาความปลอดภัยถูกเจาะ ขอให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องไปที่โรงเก็บเครื่องบินเพื่อทำการปล่อยตัว อ่ะ มากันเลยนะ Enter
Proceed to deploy immediately.
ปึ๊บ อ่า ฮายาบุสะ
Security breach. All relevant personnel.
สะ โอเค ไป เอา โอเค confirm โอเค ตั้งได้ อ่า โอเค ตอนนี้เราได้อสุกะจากอีวาเกเลียนแล้วนะครับ ก็แต่งตัวนานนิดนึงขอตัดเลยแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวจะ
ที่ต้องไป ซ้อมก่อนเปล่า ฝึกก่อน
นาน เดี๋ยวคนดูรอนานนะครับ โอเคนี้
ฝึกมาซะให้เรียบร้อยพลทหาร
Hostile units incoming. Peacekeepers prepare for combat.
What's this new toy?
ไอหุ่น กระป๋องนี่ชื่อว่าอะไรมีชื่อไหม
Got a name? Name's Alysnes,
ชื่ออ ลิสเนส
a latest break striker, beefed up with extra armor.
เป็น Break Striker รุ่นล่าสุดที่ติดมาด้วยเกราะแน่นหนา รหัสแดง
Code red.
รหัสแดง
Code red.
เอาตายไปแล้วหนึ่ง Main cabin โดนเจาะ
Main cabin breach. Hangar on fire.
โรงจอดหุ่นรบโดนไฟไหม้ เกิดระเบิดขึ้นที่ส่วนกลาง
Explosion in the elevator's midsection.
ป้อมปราการส่วน ล่างแตกเป็นเสี่ยงๆ
Garrison's lower section disintegrating.
Warning,
คำเตือน
oxygen level below twenty point nine percent.
ระดับออกซิเจนต่ำกว่า ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
Warning,
จาวิสขอ อนุญาตเตือนอี
oxygen level below nineteen point five percent.
กรอบนะครับระดับออกซิเจนต่ำลงเรื่อยๆแล้ว
Oh, good! A Pyrogenesis Striker!
โอ้โห สุด ยอด Pyrogenesis Striker Pyro น่าแปลว่าไฟ
Alysnes initiated. Mind projection system activated. Injecting E I C particles.
ทำการป้อนคำสั่ง อี ไอ ซี Protocol เข้าไป
Initiating system diagnostics.
เริ่มการประเมิน
ไอเซร่า
Structural integrity confirmed.
ใช่ไหม
ผลโครงสร้าง
Critical damage.
ยืนยันออกมา
Initiating emergency repair.
มี Critical ต้องทำการซ่อมโดยด่วน
Corite engine power supply confirmed.
Power Supply ของเครื่องยนต์คอไรท์
Incoming urgent message.
ยืนยัน ตัวอะไรวะน่า อ้าว ยิงมันทุบหนึ่งที อ้าวแล้วพี่เขาก็ไปเลย อ้าว ไหนผมไปดูหน่อย อ้าวพี่เขาไปไหนแล้ว อ๋อช่างเถอะ ตัวนี้
警告。
เอา
当機への攻撃を検知。流体アーマー作動中。
เอาหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
火器管制システム起動。武装システムへの自動接続を開始。
เดี๋ยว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 กำลังเปิด
メイン武器エネルギーライフル。
เปิดระบบอาวุธอยู่
サブ武器ヒートブレード。
อ่าขอเป็นดาบแล้วกัน
チェック。完了。
ซูมอยู่ซูมอยู่ เอาเอา F F F เอาเอาเอาถอยอ๋อถ้าถอยเกินจะเป็นอย่างนี้โอเค F Access ประตูนะครับอ่า ไป ทำหุ่นมา ชาร์จปืนไง ชาร์จปืนไง โอ้ยนี่ขอลองดาบหน่อย อืม อ้าว ดาบดาบดาบไง
このステーション、もう長く持たないね。
ใจเราก็ใช้ปืนก่อน
早く脱出しないと。
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห อ่ะสองตัวท้ายปะเนี่ย อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยไอ้ข้างนอกอ่ะเขาใหญ่เลยฮัลโหล อืม ไม่จัดการไป
警告、警告。
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ステーションはじゅうびょうごに完全崩壊します。
ขณะนี้ระบบ ทำลายตัวเองจะเริ่มทำงานในสิบวินาทีหนีเร็ว
オーエスちゃん、
อลิสเนส
スタビライザーとスラスターの調整をお願い。今すぐ垂直降下して。
ทรงตัวดีๆแล้วก็จัด ไอพ่น เราจะลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้
地球の重力圏に接近。
สถานีอวกาศกำลังเข้าสู่วงโคจรโลก
地球の重力圏に接近。
สู่ห้าสิบ
大気圏に突入。
Subscriber แรกไปกัน ขอก๊อปหน่อยครับ <laughs> โอเคติด overheat สักหน่อยเครื่องยนต์ร้อน
警告、過熱状態中、システム再起動、完了。
แย่แล้ว
エネルギー供給モジュールの異常を検知。
ไปไปไปลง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 
排除を施行します。流体アーマーが一時的に機能停止となるため、
ถึงแล้วมีประตูรออยู่มา
注意してください。
大気圏通り抜けても
เข้าไปฟันไงฟัน
流体アーマーが加熱だけで済む
流体アーマーの
ตัวที่สอง
なんて。
成功。
ここ、軌道エレベーターの近くだよね。なんか、
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขอยิงอัดเลยแล้วก็
すんごい
エネルギー
ฟัน
ごちゃごちゃしてる。
供給が回復。
ฟันฟันตัวนี้อึดเหมือนกันนะ
これより高速移動が可能になります。
近くの平和維持部隊の指揮
ไปต่อ
ただし、
センターに
エネルギーの
โหแย่งกันพูด
連絡してね。
残量には常に注意を払ってください。これより高速移動が可能になります。
กันไปหมด โอ้ย โอ้ยโอ้ยรถถัง
ただし、
รถถังรถถังแม่งอึดกว่าคนอีก
エネルギーの残量には常に注意を払ってください。
อึดกว่าหุ่นอีก
コードは
สองคันเอ้า
きゅうはちに
エネルギー
ทำไม
いちさん。
供給が回復。
รถถังโดนยิงแป๊บเดียวแตก
これより高速移動が可能になります。
อืมอืม
ただし、エネルギーの残量には常に注意を払ってください。エンジン出力。
เอ้ยมันมีตัวข้างหน้าตัวข้างหน้า โอ้โหกว้างขนาดนี้ กูเลน ลบ
了解。
エネルギー供給が回復。
何かうちに手伝えることは？
これより高速移動が可能になります。
อื ม อืมก็ยิงก่อนยิงก่อนอ่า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 เออเออเออกดกดผิดกดผิด
ただし、エネルギーの残量には常に注意を払ってください。エネルギー供給が回復。
กดผิดก ผิด
これより高速移動が可能になります。ただし、
โอ้ย โอ้ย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 
エネルギーの残量にはエネルギー注意を払ってください。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว refresh ก่อน refresh ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
これより高速移動が可能になります。ただし、
โอเค โอ้โหมันต้องเข้าไปยิงใกล้ๆอ่ะ
エネルギーの残量には常に注意を払ってください。
เลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วโอ้ย
装甲の構造、最大許容限界に到達。
โอ้ยจะแพ้เดี๋ยวแพ้เซอร์เรียววะ
これはやばい。
หลบก่อนหลบก่อน
外部装甲の投下を要請。
อ้าวเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยเอ้ยมาใส่เกราะให้โอ้โห
メイン武器をエネルギーカノンから接近戦闘用のハルバードに切り替え可能。
third gen Striker เอาไม่ใช่ third gen Striker มันฝั่งตรงข้าม
ハルバードは流体アーマーを無視。敵機本体に大きな直接ダメージを与えられます。
เออเราใส่เกราะแล้ว
レールガンでの攻撃も可能になりました。
ไหนมีโล่มีหอก
命中した際の衝撃力で
หอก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 
相手の動きを中断させることができます。
อืม
手持ちシールドをタイミングよく展開すると
หอกหอกโอ๊ย โอ๊ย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 ถอยก่อนขอยิงไง
敵の接近攻撃を弾くことができます。
แล้วยิงไง
手持ちシールドを展開して
ยิงอีกรอบอ่ากระสุนหมด
正面からの攻撃を防御できます。
โอเคเปลี่ยนเป็นปืนกลนะ
メイン武器をエネルギーカノンから接近戦闘用のハルバードに切り替え可能。
ยิงไงโอ้ strafe หนึ่งที strafe หนึ่งที ขออีกทีอืมเกราะไม่แตกไม่รู้ว่าไงขออีกที
メイン武器をエネルギーカノンから接近戦闘用のハルバードに切り替え可能。
ปั๊บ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  มาเจอหอกหน่อยขอปิดฉากด้วยหอกอืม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 ยิงอัดไงยิงอัดไง โอ้โห ฟันอีกทีฟันอีกทีแล้วขอขอสองขอสอง อืม ให้หนึ่งพอ ไปคนนี้ ไป ไอ้รถถังมาทำไม third gen นายยังไม่ไหวเลย นายจะ
もう誰一人逃さないよ。
บังเราทำไมเรา
エンジン出力不足。
โอ้โห boss fight เอา สวัสดี มาคารูโอ้โห ไม่หนักเท่าไหร่หรอกหนึ่งพันตันแค่นั้นเองอ้าว Colossal Striker หุ่นรบยักษ์
このでっかいのを倒さない限り、
น่าสนุกจริงๆเลยนะ
あの人たち
พวกนี้มันคงไม่ถอยหรอกจนกว่าเราจะล้มมันได้
素直に撤退してくれるわけないね。
มาอย่างนั้นเราก็ล้มมันกัน
突入してきたっていうの？まさかの援軍？
เรามีหุ่นสองตัว เอ่อรู้สึกจะชื่อลูมิเนตกับรีเคน ลูมิเนตน่าจะเป็น support ลูมิเนตเป็น support ลูมิเนตเป็น support อีกอีกคนอ่ะอีกคนฮอริเคนเคนไม่ช่วยหน่อยเหรอฮอริเคนหายไปไหนโอ้ฮอริเคนยิงเลเซอร์ ดี พี เอส ดี พี เอส แน่นอน ไม่ใช่ support หรอก ฟันฟันวงเล็บหน่อยบางนิดหนึ่งนะ นี่ไงลูมิเนตฮิวครับลูมิเนตแปะโดนแปะโดนฮิว
エネルギー供給が回復。
ยิงไงแล้วเราลุมยิงไง
これより高速移動が可能になります。ただし、
ที่เลโอ้โหเขาเขาก็มีเลเซอร์
エネルギーの残量には常に注意を払ってください。
นึกว่ามีแค่เรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราหลบอยู่หลบอยู่อ้าวข้างหลังข้างหลังไม่มีป้อมเลเซอร์เหรอโอ้ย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 ปวดทีนิดหน่อย
エネルギー供給が回復。これより
ขอโทษที
高速移動が可能になります。
ไม่ได้สอบใบขับขี่หุ่นยนต์มา
ただし、エネルギーの残量には常に注意を払ってください。
อืม ขอหน่อยเถอะ โอ้โอ้ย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  mana หมด stamina หมด
大丈夫よ。
energy หมดแล้ว
こんぐらいのダメージ、
エネルギー供給が回復。
ไดโจบูไดโจบู
ルミナならすぐに倒せるよ。
これより高速移動が可能になります。ただし、
ไม่เป็นไรหรอก ไดโจบูเดส
エネルギーの残量には常に注意を払ってください。
เพราะว่า stamina หมดเฉยๆ เออแหละยิงไงยิงโอ้ยมัน missile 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 ไม่เป็นไรมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วแล้วเกาะเราเยอะมากไงโอ้โหหลบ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 โอ้ อาร์ พี จี อาร์ พี จี เลเซอร์อะไรวะน่าเอาเฮอริเคนเฮอริเคนโอ้โหเฮอริเคนมือขาดไปดีมือขวาขวามือขวาขวาด <laughs> มือขวาขาดมาไงแล้วเราไงอเลนเนตอืม หลบไปโอ้โหเกาะแตกแต่มือเราไม่ขาดแล้วปักเข้าหัวไงครับหัวหรือเปล่าวะหัวหรือตัวท่านแน่โยนหิวให้อืมช็อตเลยสิช็อตเลยสินายโอ้โหลุมเนสุดยอดครับเกมดีเกมดี <laughs>
まもなく第二次模擬テストを開始します。
มาโมนะคือเตรียมขั้นตอนการปล่อยตัวหุ่นรบ
任務コードデプロイ。
ผู้ไม่เกี่ยวข้องกรุณาออกไปให้พ้น
整備班総員退避を。留園パイロットは速やかに作成指揮所に移動してください。
สำหรับนักบินนั้น ให้ไปที่สถานีเทคคออ้าวมานั่นแล้วไงล่ะนักบินเบรกไซเกอร์ของเราน่ะอ่าถ้าดังแล้วก็อย่าลืมพวกเราล่ะเอ้ยไปต่อรอบสองกันหลังเลิกงานไหมล่ะหมายถึงเออกงแหละกงแหละอืมเอาละครับแมตช์ฟาแล้วครับอันนี้เราขอมาโหมด พี วี พี เลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็น พี วี อี มันไม่ค่อยสนุกเลยก็เลยเล่นกับคนดีกว่าอันนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับมีคนไทยโพสต์คำไม่สุภาพอ่าเราเลือกตัวก็จริงๆจะเล่นฟอลคอน <laughs> น่าจะโดนแย่งไปแล้วเอาสเตโกแล้วกันครับหุ่นรบไดโนเสาร์สเตโกซอรัสก็เหมือนเขาจะเป็น Heavy Ultra Heavy Attack ใช่ไหมเออมันจะโจมตีแรงนิดนึงอ่ะไปผมอันนี้ผมลองแต่งหุ่นให้มันเป็นแบบแดงขาวธีมแบบญี่ปุ่นหน่อยๆเหมาะกับนักบินด้วยล่ะเพราะนักบินเป็นอีวาเกเลียน <laughs> มาจากญี่ปุ่น อาจจะไม่เหมือนเท่าหน่อยนะอสุกะแลงลี่ไม่เป็นไรขออนุญาตเซ็นเซอร์ครับ ไป loading ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผักนิดนึง อ่า สังเกตทางซ้ายนะมันจะมีหลอดเลือดของเพื่อนเราด้วยอ่ะ มันเป็นชื่อเพื่อนเราเลยนะ
本作戦の目標はロケットの発射再開です。
อ่าเราจะได้ด่านนี้นะ เดี๋ยวรอปล่อยตัวนิดนึง
そのためには発射コードとなる暗号鍵が必要。
โอเคครับ ก็ทำ quest
それをデータ端末から入手し、中央発射場まで運んでください。
แต่อันนี้ขออนุญาตคิดว่า จะไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับ object เท่าไหร่นะครับ อยากอยากจะยิง เดาว่าถ้าแบบทีมแบกไหวก็เดี๋ยวจะเล่นแบบไล่คิวแล้วกันนะ <laughs> เอาละ เราก็ค่อยลงมา อันนี้จะโดน เอ เอ จาก map ยิงนะครับ ก็ไม่เข้านะ โดน anti aircraft ยิง โอเค เริ่มแล้ว เรากด space ลงพื้นเลยแล้วกัน หาก่อน หาก่อน อ่า มีคนมา สวัสดีเวลกิน เวลกินเป็นตัวตีใกล้ เวลกินเป็นตัวตีใกล้ แต่เข้ามาขนาดนั้น เอาเจอตัวเดียวกัน สวัสดีครับรุ่นพี่สเตโก ขอพ่นหมึกหน่อย พ่นหมึก พ่นหมึก พ่นหมึกคือท่าหนึ่งของเรา เอ้ย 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 แต่มันเนียนได้ยังไงอ่ะ โอ้โห ขออธิบาย skill ก่อน ไอ้ท่าสองของเรามันคือตั้ง ตั้งป้อมนะครับ อันนี้คือแบบแนวแบบตั้งป้อมเหมือน เอ่อ Bastion ใน Overwatch เอาละ โอเค เราก็ตั้งป้อมไปเด็ก หน้าที่ของเราก็คือกดสอง หนึ่ง คลิกซ้าย คลิกขวา แล้วก็ เอ่อ สาม รัวๆ เอาแล้วตั้งป้อมนั่นแหละ double kill double kill อ้าว Falcon Falcon ตอนแรกจะเล่น Falcon โดนแย่ง หนีก่อนหนีก่อน Energy Energy โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดน missile หลบหลบหลบ อันนี้มาหลบไม่ใช่อะไร ชาร์จ Energy เผื่อโดนไล่จะได้ Panther Panther ว่าไง Panther นาย นาย นายยิงสู้เราเหรอ นายยิงสู้เราเหรอ รู้สึกจะแทงไม่ไหว เพราะว่ามันเข้าด้านข้าง ตะกี้ต่อให้จะถอนตัวผมว่าไม่รอดอะ จะแบบกดสองอีกรอบ หนีก็ไม่น่าทันมั้ง ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เลยแล้วกัน เราตัดให้ เพราะว่ามันรอนาน เกมนี้ถ้าตายที deploy นานมาก เอาละ เราเจอ sniper sniper ยังไง เดี๋ยวเนียนเนียนเนียนก่อน เนียน โอ้โห ชัดเลย อันนี้ตัวปลอมแน่นอน เอ้า ตัวจริงเหรอ โอ้โห ลูกพี่ โอ้โห โอ้โห สเตโก พี่สเตโก ผมว่าไม่ดีว่ะ ไม่ดี โอ้ เศร้านะครับ เริ่มมา เริ่มมาแย่นิดนึง สัญญาว่าตานี้จะดีขึ้น มา เรา เราต้องโฟกัสสเตโกไว้นิดนึงนะ เพราะสเตโก damage แรงมาก แบบเผลอ เผลอนี่คือไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน หาก่อน หาก่อน ไป intercept แป๊บ intercept นิดนึง โห สวัสดีครับพี่อินเฟโน พี่อย่าหันหลังให้สเตโกนะครับ เอาตัวนี้ก็ได้ อืม พี่แพนเทอร์จะเข้ามา พี่เป็น melee ก็จริงอ่ะ พี่แทงไหวเหรอ พี่แทงผมไหวเหรอครับ พี่แทงผมไหวใช่ไหมครับ อืม อืม พี่อันนี้ เออ double kill นิดหนึ่งนะครับ อืม Falcon Falcon อ้าว Falcon บินข้ามหัว เราก็ สวัสดี สวัสดี อืม อืม ใครจะเจ็บ ใครเจ็บ ใครไม่เจ็บ ต้องเจ็บแหละ โห ก่อแตก ขอพ่นหมึก พ่นหมึกนิดนึง พ่นหมึกนิดนึง ตายแล้วเหรอ ได้ซิเฉย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คู่ปรับตลอดกาล สวัสดีเพื่อน ขอซะหน่อยเถอะ ตะกี้ ตะกี้ลุมนะ ไอ้ที่ตายคราวที่แล้วเนี่ย ขอแก้แค้นนิดนึง เออ ยิงไง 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 โอ้ ยิงไม่ถึง ขออนุญาต ขออนุญาตพุ่งไป เออ หมดแล้ว <laughs> เอจี้หมด อ้าว พายุทราย พายุทรายนี่มีปัญหานิดนึงครับ มันจะทำให้แบบ เออ เรา เราล็อกเป้าอะไรไม่ได้ คือบอกเลยว่าพายุทรายด่านเนี้ยแบบแย่อะ ตัว ตัวพวกแบบเนี้ยเล่น เล่นยาก เพราะเราไม่รู้เลยว่าคนไหนเป็นเพื่อนเราหรือเปล่า อันนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะมันมีวิธีดูเปล่า แต่ แต่ในตอนนี้ผมยังไม่รู้อะ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งเล่นวันนี้วันแรก อืม อืม คือเราจะได้พังงาดอีกครั้งน่าจะหลังพายุทรายครับ ตอนนี้จริงๆควรทำ object เฮ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โห อืม เนี่ย มันต้องลองยิงอย่างเงี้ย ถ้ามันขึ้นฮิตก็คือใช่เลย โดนใจ เออ เออ เอ้ย เอ้ย พี่จะมาอยู่หลังผมเหรอ <laughs> พี่มาอยู่หลังผมเหรอ ฮะ ฮะ อืม โอ้โห อึด อึดจังอะพี่ สเตโก เรา เราเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ หืม เราหุ่นเดียวกันไง หืม หืม ไปไหนอะ ไปไหนอะ เอาของคืนมานะ ฮะ หืม โอ้ย โอ้ย โดน Inferno หรือเปล่า เลเซอร์ขนาดนี้ จำชื่อไม่ได้ ไม่ Inferno ก็ เอ่อ ชื่ออะไรนะ เฮอริเคนหรือเปล่านะ โอ๊ย เออ โดน Falcon ยิงครับ เอาใหม่ เอาใหม่เลย นะ เอาใหม่เลย มาตรงนี้อ่ะ โอ้โห น่าจะปลอมนะ น่าจะนารุ นารุปลอม นารุฮามิปลอม เขาเป็น sniper สร้างตัวปลอมได้ และลองหนได้ด้วย เอ้า วอลกิน วอลกิน นาย ได้ข่าวเป็นตีใกล้อ่ะ เป็นเบลเลอร์เหรอ เป็นเบลเลอร์เหรอ เอาไปไหน ไปไหน อ่ะ โอ้โห แอบ แอบมาข้างหลัง พี่จะตายแล้วอย่าซ่ามากนะ เออ เลือดน้อยก็ควรถอยนะครับ ผมแรงนะ โอ๊ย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 หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน สเตโก ตายยังวะ ยังไม่ตาย หนีไปไหนอ่ะขอผมตั้งป้อมอ่ะ ขอผมได้ตั้งป้อมอ่ะพี่ พี่ พี่หนีไม่รอดหรอก พี่หนีไม่รอดหรอก พี่ยอมเหอะ พี่ยอมเหอะ ยอมเหอะ อืม ไม่ ไม่ทำ object แล้ว มันสะใจอย่างเดียวตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอหลบใต้หลังคาก่อน ขอหลบใต้นี้ก่อน โอ้โห Inferno ขอร้อง Inferno ปล่อยแล้วเหอะ เราจะตายแล้ว นะ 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 ฮะ ทีใคร ทีใคร ทีพันละ อืม triple kill ซะเลย จะตายแล้ว เลือดน้อยแต่เรายังมีเกาะ โอ้โห Falcon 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 อย่า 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 ขอไปหลบก่อน เออจะไปหลบใต้ไอ้กระสวยนี่ เอาใหม่ เอาใหม่เลย เอาใหม่เลย มา อืม คอเริ่มแห้ง คอเริ่มแห้งละ อ้าว อ้าว ไปไหน intercept ก่อน เอ้ย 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 พี่ พี่ไปไหนอ่ะ พี่จะไปไหนอ่ะ พี่รู้จัก หืม มัน มันอารมณ์ประมาณ แบบ โอ้โห โคตร โคตร artillery artillery อ่ะ แบบ โอ้โห ยุทโธปกรณ์ หุ่นนี้น่าจะทำลายได้หมดแล้วอะ ลำเดียวอะ เวอร์จัดเลย เอ้า โวคิน โวคิน โวคินไปไหน หืม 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 เออ ขอพ่นปลาหมึกหน่อย ปลาหมึก ปลาหมึก สเตโกข้างหลังมันเหมือน มันเหมือนแบบ มันเหมือนมดเลยอะ เนี่ย แต่ตอนตอนมันหุบอะ เหมือน เหมือนก้นของมด หรือว่าผึ้งอะไรเงี้ย ไม่เห็นเหมือนสเตโกซอรัสเลย ที่เป็นไดโนเสาร์ ขอหน่อย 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 อ้าว จังหวะนี้ยังไงล่ะครับ มาวัดกันเลยดีกว่า แต่เหมือนเราจะได้เปรียบหรือเปล่า แต่ แต่ โอ้โอ้โห พ่นหมึกเหรอ พี่ พี่พ่นหมึกอะ ผมยัดไง ก็ผมยัดไง ผมมองไม่เห็นแต่ผมเน้น <laughs> เน้นยิงอัดอะ เน้นยิงอัดไง ผมพ่นหมึก พ่นหมึก หมึกไม่ตามด้วย อ้าว ยังไงอะ ยัง โอ้ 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 กดผิด กดผิด ไม่ได้ตั้งใจ กดผิด ดับเบิลคิว โอ้ย เราจะตายแล้ว เราจะตายแล้ว อย่าทำน้อง น้อง เอ น้องบอกไม่ไหวแล้ว น่าจะจบละ โอเค จบละ ร้อยต่อสี่สิบเจ็ด ต้องขอบคุณเพื่อนที่ทำ object ให้ด้วยนะครับ <laughs> โอ้ได้ เอ็ม วี พี นะครับ น้องฮายาบุสะ หรือพูดง่ายๆคือน้องอสุกะตัวปลอม มามาดู เอ็ม วี พี หน่อย จังหวะ Double Kill เสียดายเสียดาย Play of the Game เกมนี้หน่อยนะมันมันมันตัดมาหลายฉากเกินนะครับ อาจอาจจะเพราะว่ามันแบบมันฆ่ากันนานอ่ะ มันไม่ได้เหมือนแบบ Overwatch ที่แบบว่ามันใส่ ulti ทีเดียวตายห้าตายหกได้เลยอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบได้แค่แบบช็อตสองช็อตที่มัน kill อะไรเงี้ย อืมก็ น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้ เกม Mechabreak ตอนนี้ก็ยังเป็น test อยู่เนาะก็เดี๋ยวรอ จังหวะมันเกมมันเปิดคาดคาดว่าเท่าที่คุยกับเพื่อนมาเพื่อนบอกว่าเกมเกมนี้น่าจะฟรีนะครับ น่าจะไม่เสียตังค์ ก็เดี๋ยวถ้า มันยังสนุกอยู่ตอนเปิดก็เดี๋ยวลองทำคลิปเพิ่มนะครับสำหรับตัวอื่น ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไปละ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวจะพยายามอัพคลิปบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอปิดไปด้วยความเท่ กับน้องอาสกะ นามสกุลฮายาบุสะแล้วกัน โอเคครับ เจอกัน วู้ฮู้